โอ้ แม่นผู้ใดเอานี่ออกเป็นแด้ กระป๋อง มันเป็นกระป๋องสีโป้ไหม ตาจระเข้ ยู เอส เอ พุ่นดิ โอ้แต่เอาออกยากยากนี่ ฝามันเอาออกบ่ได้วะ เฮ็ดจั่งใดออก มันเฮ็ดมาจั่งใดมันคือบ่บอกวิธีเอาออก โอ้ยตายห่าเลย บัดทีนี้ก็สิใช้วิธี เดี๋ยวสิใช้วิธีอีกวิธี ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็มื้อเอ่อ เว้นไปหลายมื้อเนาะที่เราบ่ได้เฮ็ดงานเว้นไปหลายมื้อเลยนะครับเอ่อ ก็ติดธุระไปพุ่นแด่ไปพี่แด่ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดได้หยังนะครับมื้อนี้นะครับมื้อวานนี้ก็ไปหาซื้อของ <laughs> ไปได้ของมาหลายชิ้นหลายอย่างเนาะเป็นของขัดเครื่องขัด เอ่ออิหยังหลายๆอย่างเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่า เนี่ยอุปกรณ์ วัสดุอิหยังหลายๆอย่างเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสีกันนะครับมาเฮ็ดสีบ้านภายนอกเนาะ นะครับสีภายนอกสีบ้านสีทาบ้านเริ่มแรกก่อนที่นั่นมื้อวานนี้นะครับมื้อวานนี้บ่ได้ถ่ายทำเนาะก็ได้เฮ็ด เอ่อ ปิด ประตูเอ่อปิดกระจกเนาะ ปิดกันเอาหนังสือพิมพ์มาปิด กระจกวงกบ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า พูดเนี่ยปิดไปหมดละนะครับ ทั้งพุ่นปิดหมดแล้วแต่ว่าเหลืออยู่ทั้งหน้ายังบ่ได้ปิดเทื่อ นะครับ เหลือทั้งหน้าบ่ได้ปิด ก็เลยว่าที่ต้องเฮ็ดฝั่งพุ่นไปก่อนเนาะ ฝั่งนี้เอาไว้ที่หลังตอนนี้กำลังให้ช่าง ขัดอยู่นะครับให้ช่างขัดทำความสะอาดอ่าพวกวงกบพวกเอ่อขี้ปูนที่มันเหลือไว้ค้างไว้นะครับ อ่าที่ได้เอาออก อ่าเอาออกให้ละเอียดสักหน่อยนึงบัดที่นี้ ก็สิได้ พอขัดออกหมดแล้วเราสิได้ โป้สีเนาะครับโป้สีห้อยแตกห้อยเหล่าห้อยหยังนะ นะครับหม้องใดมีห้อยแตกห้อยเหล่าเราก็สิได้เอาสีโป้มาใส่นะครับ เอาสีโป้มาอุดอุดอุดแล้วก็กระดาษทรายขัดอีกที่หนึ่งนะครับจังสิได้ใส่สีรองพื้นได้เนาะนะครับมื้อนี้ ก็กะว่าสิขัดไปให้หมดเลยนะครับในช่วงฝั่งทั้งที่นะครับฝั่งโซนตะเวนขึ้น พอใส่ ขัดไปหมดแล้วก็สิได้เอาสีรองพื้นมาใส่เนาะสีรองพื้นทางเทิงพุ่นละนะครับ ฝ้ารอบนอกพุ่นละนะครับ ฝ้ารอบนอกพร้อมแล้วก็เชิงชายพร้อมเนาะใส่สีรองพื้นไปก่อน อ่าพอสีรองพื้นเสร็จแล้วก็สิได้ เล่นสีจริงไปเลยนะครับ สีตอนนี้มีเรียบร้อยมีมาพร้อมแล้วนะครับมาครบหมดทุกอย่างแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็สิไล่เสร็จให้แล้วท่านแล้ว <laughs> เออก็สิอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่า อืม อีกสองสามมื้อที่ต้อง งานสีที่ต้องไป ไปให้ได้เยอะที่สุดล่ะนะครับบ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่แล้วตรงนี้ เออก็เอาให้ได้เยอะที่สุดเอ่อตรงนี้มันเป็นห้อยต่อเนาะเพราะว่า ตอนแรกนะ บ่บ่ได้คิดว่าสิมีห้อยต่อแบบนี้ดอกเพียงแค่ว่า อ่าเปลี่ยนแผนใหม่แค่นั้นเองพอเปลี่ยนแผนใหม่มันก็เลยจำเป็นที่ต้องอ่าเอามาต่อคันสิเอาออกหมดเลยก็สิเปลือง ของเสียทิ้งเยอะแต่บ่ใช่ปัญหานะครับมันบ่แม่นเหล็กเนาะมันเป็นบัวเฮาสามารถที่แต่งให้มันเป็นชิ้นเดียวกันได้นั่นเอง นะครับ อ่า ใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็นไม่ต้องใจร้อน อ่าไม่ต้องใจร้อนค่อยๆทำ ถ้าบุกมากไม่ได้ ครับตอนนี้ก็ตอนเช้าอีกมื้อใหม่เนาะ <laughs> เช้าอีกมื้อใหม่แล้ว เอ่อ ทั้งผู้เฒ่านะครับทั้งผู้เฒ่า เอ่อ ให้ มาเฮ็ดห่ม อ่า ข้างภูว่าซั่นเฮ็ดห่มกันแดดว่าซั่นเอาย้ายมาใหม่ ก็สิเฮ็ดห่มตัวบัดนี้ เอ้ย จักว่าอันใดต่ออันใด นี่ยุ่งไปเบิด เฮ็ดห่ม อ๋อ หลักเหลือกก็บ่เห็นมี อืม หลักบ่มีสิไปเอาอิหยังมาเฮ็ด เอ้อ แล้วไปเอาหลักที่ใดมาเฮ็ดบัดนี้ห่ม เอ้ยเนาะ งั้นก็เอาเฮ็ดแค่ นั่นก่อนเถอะ ไปเอาอันนั่นมานั่นก่อน หลักก็บ่มีอิหยังบ่มีไปเฮ็ดจั่งใดโอ้ย ถึงสิเฮ็ดงานเจ้าของเนาะ สิฟ้าว เดี๋ยวไปเอาหลักมาก่อน ไปเอา โอ้ยมีแต่ที่เฮ็ดก็เฮ็ดไป บ่เฮ็ดแล้วก็ จมอยู่นั่นล่ะผู้เฒ่าอะ จมไปแต่สร้างสิตายตั่ว เฮ็ดให้มันแล้วๆก็อยากปลูกจังเฮ็ดบ่ไหวก็อยากปลูก น้ำก็บ่มี ก็ยังอยากปลูกอยู่ เว้าบ่ฟังแล้ว น้ำบ่มีบ่มีบ่ฟังแล้วสิปลูกสิปลูกอย่างเดียว ลั่นคักผู้เฒ่าก็ได้ ให้จมเด้อ เฮ้อ บ่ปลูกให้ก็เครียดบ่เฮ็ดให้ก็เครียด จักว่าจั่งใด ซึ่งติดงานเจ้าของ ซึ่งสิฟ้าวเฮ็ด เออ อึบ อืม โอ้ย อึบ ไหนก่อน
เดี๋ยวนั่งมาก็ได้
ข้างในให้มันนั่นๆเด้อบ่นำ เดี๋ยวออกหนัก ขัดออกหนัก ครับตอนนี้ก็ขึ้น อ่า โป้สี
ลมพัด
เชิงชายตอนนี้
สีโป๊ก็จะแห้งไวไม่ดีเนี่ยแป๊บเดียว
อ่า โป้สีเชิงชายเสร็จแล้วจังที่ได้เฮ็ดสีได้ โป้สีเราก็ขัดกระดาษทรายรูปๆกระดาษทรายรูปๆจักหน่อย ก็จะได้เฮ็ดสีได้ แห้งเร็วอยู่ดอกว่า ทั้งพี่เด้ยื้อยื้อมานั่นเด้บ่แต่งแต่งจักหน่อยตรงนี้เนาะ มองต่อตรงเนี้ยที่มันแตกๆมันบ่เสมอแต่งให้มันเสมอเสมอจักหน่อย แต่ว่าบ่บ่บ่ต้องละบ่ต้องละปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันซั่นล่ะธรรมชาติแบบนั้นล่ะแต่ว่าโป้ เอ่อโป้ให้มันไอ้กลมกลืนจักหน่อย ครับตอนนี้ก็ เอ่อเฮ็ด โป้สีเนาะนะครับโป้สีขัดรายละเอียด เอ่อตามบัวตาม เอ่อผนังทุกจุดเนาะ เอ่อโป้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เสร็จหมดแล้ว ยังเหลือตอนนี้ยังเหลือเก็บเอ่อ ลงสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นคงสิได้ลงมืออื่นเนาะ คงสิได้ลงมืออื่นพร้อมกับเชิงชายนะครับเชิงชายก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ สองมือ <laughs> สองมือยังเหลือเก็บรายละเอียดพุ่นอีกนิดหน่อยบ่หลายเนาะ แต่ที่นี่มืออื่นก็สิเป็นการ อ่าลงสีเลยนะครับมืออื่นลงสีรองพื้นไปเลย มืออื่นลงสีรองพื้น พอลงสีรองพื้นเสร็จปั๊บก็มันก็สิแห้งพอดีก็สิลง สีจริงได้เลยคือกันเนาะนะครับ สีจริงมันก็สิมีสีตัดอยู่ สีตัดอยู่เนาะ ตัดเอ่อสีตัดมีอยู่สองสี นะครับมีสองสีสามสีที่มีสามสีเนาะ อย่างสีเอ่อ ฝ้าเนาะฝ้ารอบนอกเป็นสีขาว เอ่อเป็นสีขาวสีเดียวกันกับ สีบัวเนาะสีบัวกับสีขาวคือกัน แล้วก็สีผนังโตหลักเลยก็เป็นสี เอ่อเป็นสีอหย่างล่ะสีครีมบ่สีครีมเนาะประมาณสีครีมแล้วก็สีข้างล่างนี่ก็สิเป็นสีน้ำตาลนะครับไปไปเบิ่งกันเด้อนะครับเนาะค่อยเบิ่งกันมืออื่นสีเป็นแนวใดนะครับส่วนมื้อนี้ก็สิขอเอ่อเบรกคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับคลิปในรายการเอ่อ อหย่างล่ะ ติดบัวนะครับติดบัวแล้วก็คัดนะครับ เพราะว่าสิเป็นคัด รายละเอียดเนาะขัดรายละเอียดแล้วก็ เขาเอิ้นหยังล่ะเขาเอิ้นเก้าปูนเนาะเก้าปูนคือโป้สีนั่นแหละครับเนาะโป้สีเข้าไปนะครับแต่นี่ก็ยังบ่เห็นเนาะแต่ว่าขัดไปแล้วเนาะขัดไปแล้วละเอียดไปแล้วนะครับแต่นี่ก็เหลือทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็ อ่าจะได้ ลงสีรองพื้นไปเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้ก่อนเด้อนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ในรายการ ทาสีนั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เด้อนะครับเนาะหากพ่อใหญ่เชิญชอบพ่อใหญ่เชิญก็ติดตามกันไว้เด้อนะครับ แล้วก็ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ <laughs> ครับผม อยู่ดีมีแฮงแล้วก็สวัสดีปีใหม่เด้อช่วงปีใหม่บ่ได้สวัสดีนำสวัสดีปีใหม่เนาะนะครับขอให้สิ่งดีๆ คืนมานะครับให้สิ่งดีๆกลับมาสิ่งชั่วร้ายก็ให้ไปตาม ทิ้งไปในตาม ปีเก่าไปเลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม